เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ O O ox วัวตัวผู้ อีกครั้งนะคะ O O ox วัวตัวผู้ I ice น้ำแข็ง อีกครั้งนะคะ I ice น้ำแข็ง J J R jar โอ่งอีกครั้งนะคะ J J R jar โอ่งเมื่อเด็กๆ ได้ดูคลิปแล้ว และเรียนรู้คำศัพท์ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายคลิปการอ่านคำศัพท์ของเด็กๆ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ